เป็นไปได้
เอ้ยผูกตรงนั้นเลยนะ
พี่ฟุก
เอาเอาตรงยางเลยเหรอ
พี่ฟุกครับหนูจะลงหนูหนูจะขึ้นลูก
ผูกตรงนู้น บนนู่น เวลา
อืม
มันบอกแพเต็มไม่เห็นมีแพใครขยับเลยวะกี่โมงเนี่ย
ตรง นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ
สนุกไหมครับ สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ สนุกไหมพี่เซน เซนครับ สนุกไหม
ครับ
แล้วทำไมมัน
มาเอาเชือกมา
ผูกตรงข้างล่าง
เอาเชือกมาที่เนี่ย
เออผูกกลางครึ่งนึงเดี๋ยวมัน
อ่ะกระโดดให้แม่ดูหน่อย
ตรงนี้
พี่น้ำเป็นพี่น้ำเป็นสีนี่เพราะว่า
อันนี้นี่นี่
อย่าขึ้นข้างบนกระโดดข้างล่างลูก
อันนั้นตรงนั้นจะได้มัด
พี่น้ำเป็นสีเนี่ย
จะได้ดึง
พอแล้วนะ
ตั้งแต่เป็นแหน
มานี่
นี่เนี่ย
ตุ้ม
เป็นนั่นน้ำบ่น้ำมัน บ่ใส มันเป็นแนวทั้งหมด
เอาเอาตรงนี้ผูก
ไม่ทำ
เอ้ยจะดึงไปไหนอ่ะ
เมื่อวานต้มท้อง
โหหน้าตาแต่ละคนสนุกมาก
อยู่เรื่อง
อ่ะกระโดด ตุ้ม
เป็นละห้าบาทแล้วบ่ถอนเลย
นี่น้องเนียนเนาะ
หัก
เนียน เนียน เอาเชือกชีพขึ้นมาดิ
ถอนให้นักหน่อ
ทางทางเป็นทางวิ่งอ่ะ
ถอนลงหัวกระพาง
นี่หมุนหมุนหมุนตีลังกาหมุนในน้ำด้วย
เอาเดียวพอไม่เอา
นี่เสร็จลงไป
วิ่งจากพี่เพน
โอ้ย
ลงสั่น
กระโดดแบบนั้นเนาะ
ลงเอาหัวลงไปเอาหน้าเอิกลง
น้ำใสมากเลยครับทุกคน
สนุกไหม
น้ำใสมากเลยนะทุกคน
<laughs>
เอ้ย ไปนี่เลย ดึงไปนู่นเลยไป
ลำแรกนะคะ เราเราเป็นลำแรก
ไม่ได้ต่อสู้ในน้ำไหม
ไม่มีใครออกมาเลย
ขึ้นด้วยคนนี่ เสียทีมแล้วเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวล็อกคอไม่เอา
เขาออกมาจากท่าไหนนี่ บ้านนี่เนาะมาบ้านเนาะ
เอาห่วงยางไปต่อกันหน่อย
บอกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
แค่เขามาเหรอ
ชี้บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบาย